ข้าพระองค์จะตรึกตรองข้อบังคับของพระองค์ จะใส่ใจ ในวิถีทั้งหลายของพระองค์ ข้าพระองค์จะปิติยินดี ในกฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้อยู่ในพระธรรม มาระโกบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด นะคะ ในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน ด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ไม่มีบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่าพระบัญญัติเหล่านี้ คุณผู้ฟังที่รักคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นนะคะ จะเกิดจากคนสองคน ชอบแบ่งปันกันและกัน ในระหว่างบุคคล และแสดงออกถึงความรัก ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกัน บอกรัก แสดงออกทางการกระทำ การซื้อของให้ โอบกอด และทำในสิ่งที่อีกฝ่ายชอบ และไม่ทำในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบนะคะ สำหรับคนเป็นพ่อแม่แล้ว การที่ลูกๆเชื่อฟัง และทำตามคำสั่งสอน คือสิ่งที่ปลื้มปิติมากๆเลยค่ะ ความรักแท้นะคะ คือการแสดงออกของการกระทำอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ก็เช่นเดียวกันค่ะ หากเราบอกว่า เรารักพระเจ้า การแสดงออกความรักของเราที่มีต่อพระองค์ คือการเชื่อฟัง และทำตามพระบัญญัติของพระองค์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรส เพื่อน ลูก เจ้านาย ที่ทำงาน ก็จะดีไปด้วยค่ะ คุณจะรักคนอื่นได้ง่ายขึ้น ให้อภัยได้ง่ายขึ้น คุณจะสงบ คุณจะมีความสุข ความสัมพันธ์แนวตั้งที่เรามีกับพระเจ้านะคะ และความสัมพันธ์แนวนอนที่เรามีให้กับคนอื่น คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพระเจ้านะคะ เพราะนั่นเป็นการรักพระองค์และคนอื่น คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเรา ให้เรามีหัวใจ ที่รักพระองค์อย่างสุดจิต สุดใจ สุดความสามารถ และมีหัวใจที่จะรักผู้อื่นที่ไม่น่ารัก พระองค์เจ้าค่ะ ขอขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักคนบาปอย่างพวกเรา อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ พวกเราขอถวายชีวิตนี้ที่จะปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระองค์ และเชื่อฟังพระองค์ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพวกเราให้ทำสำเร็จ เพื่อเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และผู้คนจะได้เห็นพระองค์ผ่านทางชีวิตของพวกเรา เพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ